สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่อีหมูสะใภ้ฝรั่งเศสนะคะสำหรับ EP นี้ใหม่ก็จะพาทุกคนไปเซอร์ไพรส์เบอร์นัวนะคะ เพราะว่าวันนี้เบอร์นัวจะต้องเดินขบวนเพื่อรำลึกถึงวันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ในยุโรปนะคะ ในวันที่ 8 พฤษภาในปี 1945 ซึ่งเป็นวันที่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ตำรวจต้องมีการเดินขบวนนะคะ เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ ใหม่ก็เลยอยากจะไปเซอร์ไพรส์เบอร์นัว ซึ่งใหม่ไม่ได้บอกเบอร์นัวนะคะว่าจะไป ใหม่ได้แต่บอกว่าเออคงไม่ได้ไป เพราะว่ามันเช้าเกินไป เบอร์นัวบอกว่าจะเดินขบวนตอน8โมงเช้า ตอนนี้ก็7โมงเช้านะคะ เราต้องออกไปแล้วนะคะ เราจะมาดูreaction เบอร์นัวว่าจะรู้สึกยังไงนะคะทุกคน ค่ะใหม่ก็มาถึงรถไฟแล้วนะคะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ยังเช้าๆอยู่ไม่มีคนเลยค่ะ แล้วเราก็จะต้องมานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ เพื่อที่จะไปถึงที่ทำงานของเบอร์นัวค่ะ เขาเริ่มจัดงานแล้วนะคะทุกคน แต่ใหม่ไม่กล้าเดินเข้าไป เนื่องจากใหม่อยากมาเซอร์ไพรส์เบอร์นัวนะคะ ใหม่ก็เลยไม่ได้ถามเบอร์นัวว่าเขาจะเดินตรงไหน ใหม่เลยคลาดกับเบอร์นัวค่ะ เพราะว่าเบอร์นัวเดินอยู่ข้างหน้าแล้วก็เดินไปไกลแล้วค่ะ ตรงที่ใกล้ๆใหม่ยืนอยู่นี่นะคะ ก็จะมีตำรวจหลายประเภทมาก ที่ดูแลความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นหน่วยสวาทไม่ว่าจะเป็นตำรวจทั่วไปนะคะ แต่ว่าใหม่ก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายรูปเขานะคะ กลัวเขาด่า ตำรวจก็จะกำลังซ้อมเดินกันนะคะ แล้วก็รอเบอร์นัวค่ะ เพราะว่าเบอร์นัวเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง ระหว่างที่รอเบอร์นัวนะคะ เราก็ดูวิวสวยๆไปค่ะ เน้นนะคะเน้นนะคะว่าวิวค่ะ วิวไม่ใช่คนนะคะ เบอร์นัวเดินกลับมาแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าใหม่ก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนางไว้เยอะนะคะ เพราะว่านางเห็นใหม่แล้วนางยิ้มใหม่กลัวนางอายค่ะ ก็เลยเอากล้องลงค่ะ เดินนำหน้าเลยนะคะทุกคน เขาก็กำลังทำพิธีอยู่นะคะทุกคน ผู้ว่าราชการจังหวัดกำลังให้โอวาทเกี่ยวกับวันสำคัญของงานนี้อยู่นะคะ มองเห็นเบอร์นัวอยู่ไกลๆนะคะ ใหม่ไม่สามารถคุยกับเบอร์นัวได้ค่ะ เพราะว่าเขากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ ทุกคนพนักงานดับเพลิงมีแต่คนหล่อๆ เสียดายใหม่ไม่สามารถถ่ายวิดีโอใกล้ๆมาให้ทุกคนดูได้
Oh no!
มีรัฐมนตรีมาด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้รัฐมนตรีก็กำลังทำพิธีวางดอกไม้นะคะ ค่ะก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับการเดินขบวนพาเหรดของเบอร์นัว สรุปว่าใหม่ก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเบอร์นัวเยอะนะคะ เพราะว่าใหม่กลัวเบอร์นัวอาย ตอนที่เห็นใหม่เบอร์นัวก็ยิ้มนะคะ ดีใจที่ใหม่มานางบอกว่าดีใจมากไม่คิดว่าใหม่จะมา และนางบอกว่าสามารถถ่ายได้ทำไมไม่ถ่ายไว้เยอะๆใหม่ก็เสียดายเหมือนกันค่ะเพราะเห็นตำรวจเยอะๆแล้วใหม่ก็เกรงและกลัวมากก็เลยไม่ค่อยกล้าถ่ายวิดีโอค่ะ ไว้โอกาสหน้าแล้วกันปีหน้าเนาะ